รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อุ๊ย อันนี้ก็อยากได้ ว้าว ตัวนี้ก็สวย ช็อปเก่ง ยังไม่หยุดช็อปจ้า ของเยอะล้นบ้านไม่มีที่เก็บ จะเอาไปเก็บที่ไหนดีเนี่ย ถ้าจะเยอะขนาดนี้ต้องมีตัวช่วย Magic Storage Box กล่องเก็บของอเนกประสงค์ ตั้งซ้อนกล่องขึ้นได้ ยืดหยุ่นดีไม่ยับง่าย หน้าต่าง PVC ใส หูจับให้เคลื่อนย้ายสะดวก แม่เหล็กช่วยกันยึดติดได้ดีขึ้น เก็บเสื้อยืดได้มากกว่า100 ตัว เก็บได้เยอะจุใจไม่ว่าจะห้องไหนๆก็หายห่วง พบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษในรายการตอนนี้เท่านั้น
มาแล้ว คุณฝนอะไรเนี่ยอะไร
อ้าว โทษโทษ
คุณเนี่ย
เพลินน่ะโอ้ยคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมคุณผู้ชมครับแหมคุณนี่หอบอะไรมาเนี่ย
โอ้โห เท่าๆแล้ววินวินมาแล้วแต่ก่อนอื่นขอมานิดนึงคุณขออนุญาตเสียมารยาทของเพิ่งมาส่ง
จ้ะ ไม่ต้องขออนุญาตแล้วฮะเสียมารยาทตั้งแต่แรกแล้วฮะ
โอ้ย F ชุดเยอะมากโบนัสออกแล้วของก็ลดเยอะนี่มีโอ้
โอ้โห นี่
ของลดราคาเต็มเลยนี่มีมาฝากพี่วินด้วยว้า
จะบอกว่า ผมเข้าใจนะว่าแม่บ้านเนี่ยนะฮะที่อยู่บ้านอาจจะสั่งของออนไลน์และยิ่งช่วงสิ้นปีนี้นะฮะเขามีโปรโมชั่นมากมายเลยทีเดียวใช่ไหมคุณก็เลยสั่งเสื้อผ้ามากมายแหมแต่เคยคิดไหมฮะว่าคุณจะเก็บที่ไหน
ว โอ้โหโอ้โห โอ้ ใช่ค่ะ แกะโอ้ยก็ไม่ยากหรอกค่ะ
เห็นไหม
ก็แขวนพอแขวนเต็มตู้เต็มวางบนโซฟาส่วนหนึ่งแล้วก็เก็บบางทีก็เก็บในตู้รองเท้าอุ้ยล่าสุดคุณผู้ชม
นี่ไง นี่ไงนี่ไงเดี๋ยว นี่ ทำไม
ไม่มีที่นอนนอนกับปกตินอนกับสามีตอนนี้นอนคนเดียวเพราะอะไรคะสามีนอนคนเดียวค่ะเพราะว่า
โอ้โห
เตียงนอนนะวางเสื้อผ้าแล้วพี่เถานอนข้างล่างว้าย
ใช่ไหม นี่คุณเหาไม่ต้องตกใจและคุณแม่บ้านทั้งหลายก็ไม่ต้องตกใจด้วยนะครับเพราะวันนี้
ค่ะ
Magic Storage Box ของเรามาอยู่ตรงนี้แล้
ว้า
วจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าวันนี้นะคุณจะสามารถเก็บของได้นะครับไม่ใช่แค่เสื้อผ้าอย่างเดียวคุณสามารถเก็บอะไรก็ได้นะครับ
ว
และไว้ได้ทุกที่เลยทีเดียวนะครับ ทั้งในห้องน้ำห้องนั่งเล่นต่างๆ
โอ้โห
นานา
คุณผู้ชม
แล้วของคุณจะจัดเก็บแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆนี่คือ Magic Storage Box นะครับ
โอ้โห สวยงาม
กล่องเก็บของอเนกประสงค์
วันนี้จัดโปรหนักๆให้คุณผู้ชมเลยวันนี้นะคะคุณแม่บ้านพ่อบ้านทั้งหลายจัดข้าวของทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามวันนี้เราขอนำเสนอโปรสุดพิเศษคุณจะได้นะคะ1เซตแถมอีก1เซต1เซตเนี่ยประกอบด้วย1กล่องใหญ่และ 1กล่องเล็กวันนี้ได้2เซตแปลว่าอะไร2กล่องใหญ่ๆและ2กล่องเล็กอีก2ใบรวมทั้งเซต4ชิ้นราคาเดียวค่ะ990
จ้ะ จ้ะ
บาทเท่านั้นนะ
990 บาทเท่านั้นรีบโทรหาเรานะครับ และบ้านของคุณจะสะอาดนะครับ แล้วก็ไม่รกอีกต่อไป
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยีคุณจะได้นอนกับสามีคุณด้วย
ด
<laughs> เอางี้
<laughs> ค่ะ
ผมบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะฮะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นอย่างคุณฝนนะครับ คือซื้ออย่างเดียวแต่ไม่เคยคิดเลยนะฮะว่าจะเก็บไว้ที่ไหน
จริง โอ้ใช่ไหม
ปัญหาแรกก็คือพอคุณไม่มีที่เก็บปุ๊บคุณใช้อะไร
ค่ะ
คุณใช้กล่องแน่เดี๋ยวผมให้ดูนี่
ใช้อะไรคะ <laughs> โอ้ยมีหลายกล่องเลยอะที่บ้านอะ
กล่องแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเราก็เก็บเข้าไปแต่ปัญหาของมันก็คือถ้าสมมุติว่าของมันอยู่ด้านใน
ยังไงอะ โอ้
แล้วคุณจะหยิบเสื้อสักตัวหนึ่งนะฮะซึ่งมันอยู่ด้านในแต่คุณไม่เห็นใช่ไหม
จ้า ค่ะ โอ้
คุณก็ต้องทำไงคุณก็ต้องแกะมันออกมา
อุ้ยตายแกะเสร็จ
คือบางบ้านนี่คือปิดด้วยนะปิดเทปเลยนะคุณต้องกรีดมันออกมาอ้าวพอเปิดมาปุ๊บคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห แล้วไง เสื้อที่อยากจะได้
ผมอยากได้นะอ่างนี้ก่อนเลยผมอยากได้เสื้อสีเขียว
ค่ะ จ้ะ
ผมทำยังไงผมก็ลื้อ
หรือเพราะว่ามันอยู่ว้ายตายแล้ว
สีเขียวเจอแล้ว
แล้วแต่ไง
แต่ พอผมเจอสีเขียว
เป็นไงคะ
อ้าวเวรกรรมเสื้อผ้าทำไมมันดูแบบ
โอ้ย
เลอะเทอะรกไปหมดเลยมันเสียเวลามากคุณผู้ชมครับ
เสียเวลา โอ้โห
เราก็ทำการนะฮะออกแบบกล่องของเราให้มันมีช่องใสๆเหมือนด้านบนครับ
ยังไงคะ นี่เลย แบบนี้ และนี่ก็คือ Magic Storage Box นะคะที่เราให้คุณผู้ชมไป
ครับ ผมขออนุญาตเอานี้ไปทิ้งนิดนึงนะฮะ
คุณผู้ชม ดูวัสดุก่อนนะคะดีไซน์สวยงามสวยหรูดูดีและอินเทรนด์มากๆเลยคุณผู้ชมคะวันนี้วัสดุของเราทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชมจะเป็น
จ้ะ
paperboard ที่มีความหนา
ครับ
2.2 มิลเพราะฉะนั้นทนทานแข็งแรงรับน้ำหนักและคงรูปได้ดีคุณผู้ชมและหุ้มด้วยผ้าโพลีเอสเตอร์คืออะไรจะช่วยอะไรกันความชื้นกันฝุ่นละอองเก็บของได้แล้วดูนะคะเราทำเป็นทรงกล่องแบบนี้และด้านหน้าเป็นหน้าต่างใสเป็น
ครับ ครับ
PVC ใสเหนียวแข็งแรงทนทานมองเห็นของที่อยู่ภายในอุยตายดีงามหูหิ้วก็มีให้คุณผู้ชมค่ะเคลื่อนย้ายสะดวกด้วยพี่วิน
ผมบอกอย่างนี้คุณผู้ชมครับทำไมเขาต้องออกแบบให้มาเปิดฝาที่ด้านหน้าเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยนะครับเราจะต้องหยิบตัวนี้มาทับตัวข้างล่างนะครับทีนี้ถ้าเกิดออกแบบเหมือนกล่องทั่วๆไปแบบเมื่อกี้ที่ผมเปิดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
ผมจะต้องยกออกสมมุติว่ามีทั้งหมด3ชั้นเนี่ยผมก็ยกออก 3ชั้น
ว้าย โอ้ โอ้เสียเวลา
แต่วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับเราวางทับง่ายๆแล้วคุณสามารถเปิดช่องบนก็ได้เปิดช่องล่างก็ได้เห็นไหมครับทีนี้บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยที่บ้านมีเด็กกลัวว่ามันจะล้มลงมาหรือเปล่า
นี่ ว้าว ค่ะ แบบนี้ อ๋อหรือเปล่า
คุณผู้ชมครับผมให้ดูตรงนี้นิดนึงนะฮะด้านหลังเขาคิดมาดีมากนะครับกล่องของเราเนี่ยนะฮะถ้าวางเทิร์นไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะนอกจากตัวบอร์ดที่มันจะรับน้ำหนักได้ดีแล้วเนี่ยตรงนี้เขาจะมีตีนตุ๊กแก
ค่ะ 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 ว้าว
เห็นไหม
คือล็อก
เขาจะยึดติดไว้ล็อกไว้นะฮะตัวนี้นะฮะก็สามารถล็อกด้านบนได้ด้วยเชื่อมกันได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณต่อสูงไปเรื่อยๆนะฮะมันก็จะไม่ล้มลงมา
ค่ะ ค่ะ เชื่อมกันได้โอ้โห อยู่ทรง ก็จะกลายเป็นชั้นสวยๆเป็นตู้สวยๆให้กับเราได้เพราะฉะนั้นวันนี้นี่คือทางเลือกที่ดีในการเก็บของไม่ต้องไปซื้อตู้อะไรที่มันใหญ่เทอะทะเคลื่อนย้ายลำบาก
ใช่ ครับ นี่ ผมจะบอกอย่างนี้นะคุณแม่บ้านทั้งหลายนะครับถามว่ากล่องตัวนี้เนี่ยนะฮะสามารถเก็บผ้าได้เยอะขนาดไหนคุณผู้ชมลองดูตัวนี้
ค่ะ
นี่คือการที่เรายัดเสื้อผ้าเข้าไปด้านในนะฮะ
ค่ะ
และเราก็เอาออกมา
โอ้ เดี๋ยว
คุณลองคิดดูแล้วกันได้เท่าไหร่
ความจุคุณผู้ชม
นี่
และความโอ้ตานี้คุณผู้ชมเนาะ78 179นี่บ้าไปแล้ว
โอ้โห ทั้งหมด180ตัวฮะ
นี่คือเสื้อยืดคุณผู้ชมค่ะนี่คือความจุของกล่องใหญ่ที่คุณผู้ชมจะได้รับไปแล้วดูเก็บผ้านวมนี่ผ้านวมไซส์6ฟุตอู้ตายแล้วปกติหาที่เก็บยากมาก
ครับ ใช่ มันหนามากนะฮะแล้วเวลาคุณเก็บเนี่ยมันจะฟูๆนะฮะไม่มีที่เก็บเถอะทะมากมายบางทีเอาไปไว้อยู่หลังตู้ฝุ่นก็จับด้วย
ว้าว ค่ะ นี่แล้วดูดิโอ้โห
คุณผู้ชมครับต่อกันเป็นแบบนี้เห็นไหม คืออันเนี้ยมันเป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์เลยนะคุณมันเหมือน่ตู้เลยนะฮะ
ชอบอ่ะ ใช เหมือนตู้เหมือนชั้นดีๆเลยผู้ชมขาคือมองอย่างเงี้ยดูแบบอุ้ยราคาหลักพันหลักหมื่นเลยนะคุณ
ครับ เห็นไหม นี่จะบอกคุณผู้ชมนะฮะว่าทั้งหมดที่เก็บเนี่ยนะฮะ turn ลงไปทั้งหมด 5ชั้นเก็บตุ๊กตาก็ได้ของลูกนะฮะอย่างของผมเนี่ยจะเก็บหนังเก็บหนังสือ
โอ้ ค่ะ ค่ะ เก็บหนังอะไรคะพ่อ
หนังฝรั่ง
<laughs> หนังญี่ปุ่นมีไหมคะ
<laughs> ไม่ค่อยชอบ
อ๋อโอเคนะคะ
<laughs> ชอบหนังฝรั่งพวกฮอลลีวูดคุณผู้ชมครับเก็บกระเป๋าก็ได้
หรือเป็น ผู้หญิงนี่ไงเก็บกระป๋องกระเป๋าได้หมดเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามเสื้อผ้าตุ๊กตาเอ่ยเครื่องสำอางแล้วแต่เลยรองเท้าแล้วแต่คุณผู้ชมจะจัดสรรเลยนี่คือความดีงามและที่สำคัญเป็นไงพี่วิน
ได้หมดเลย ผมให้ดูตรงนี้ได้ไหมฮะคุณผู้ชมครับตัวนี้เนี่ยนะฮะเขาคิดออกมาได้รอบคอบจริงๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีตีนตุ๊กแกอยู่ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมเห็นไหม
ตีนตุ๊กแกนี่มา
เวลาเราเก็บของเนี่ยเราก็จะปิดตีนตุ๊กแกเข้าไปนะครับมันก็จะป้องกันฝุ่นนะฮะคุณผู้ชมครับ
สองฝั่ง ใช่ เปิดปิดง่าย
ทีนี้บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดฉันจะเปิดตู้เนี้ยแล้วจำเป็นไหมที่ฉันจะต้องใช้2มือในการจับมันไว้มันจะหล่นลงมาไหม
ค่ะ
ผมปล่อยเลยนะฮะ
1 2 3ปั๊บโอ้ยมันอยู่สองคน
เขามีแม่เหล็กคุณผู้ชมครับมีแม่เหล็ก2ตำแหน่งตรงนี้ซ้ายและขวาคุณผู้ชมครับทำให้เราสามารถใช้2มือเนี่ยในการที่จะหยิบของนะฮะต่างๆนานาได้
โอ้โห โอ้โห ค่ะ โอ้โห
ผมเคยเจอตู้ทั่วๆไปพอเขาไม่มีแม่เหล็กปุ๊บนะผมต้องทำไงรู้ป่ะผมต้องเอามือค้างไว้
ดีงามอ่ะ เป็นไง มือหนึ่ง
อีกมือก็ล้วง
โอ้โห
มือนี้เสียไปแล้วแต่วันนี้ไม่ต้องเลยคือปล่อยอย่างเงี้ย
ใช่ เป็นผู้ชายมือหนึ่งเลย เพราะว่ามือหนึ่งเนี่ยต้องค้ำไว้แต่วันนี้สะดวกสบายคุณผู้ชมขาพอเห็นภาพแบบนี้
<laughs> ครับ
เฮ้ยถ้าเรามีหลายๆกล่องนะคะของ Magic Storage Box เนี่ยอุ้ยมันก็จะดูดีแต่โปรวันนี้คุณขาตอนแรกว่าคุ้มแล้วนะได้2กล่องใหญ่และ2กล่องเล็กรวมเป็น4กล่องอ๋อแต่เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมมาทั้งทีพี่วินขามันมีโปรดีๆให้คุณผู้ชมได้ยั่วๆกว่านี้ไหม
ครับ ทำไม เอางี้ไหม คุณผู้ชม ผมอะนะเมื่อกี้นี้ผมก็ต่อรองกับซับอยู่ข้างนอกอยู่เหมือนกัน
ค่ะ เอาอีกแล้วเหรอ
เพราะว่าอะไรด้วยเพราะเราเข้ามาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้มันโอเคกว่านะครับวันนี้เขาก็เลยบอกว่าอ่ะ30
ใช่ไหมดูสิ
สายแรกเท่านั้น
ยังไง
ถ้าคุณโทรมาตอนนี้จากตอนแรกที่คุณจะได้นะกล่องใหญ่2กล่องเล็ก2นะฮะ
ค่ะ 4 กล่อง
4กล่องจ่าย 990 บาท
ค่ะ ถูกต้อง
วันนี้30 สายแรกใครโทรหาเรานะครับเราจะให้อีก4ชิ้น
เฮ้
ชิ้นที่ 1 ก็เป็นกล่องใหญ่ ชิ้นที่ 2 จะเป็นกล่องเล็กและอีก 2 ชิ้นจะเป็นเซตสูญญากาศถุงสูญญากาศอะคุณสามารถเก็บของได้อีกนะฮะดังนั้นวันนี้รีบโทรหาเรา
จ้ะ ว้าว อุ้ยตาย ได้ด้วยอีกโอ้โห ค่ะ
ผมสรุปแบบนี้เลยนะฮะ
ย้ำโปรดีกว่า
30 สายแรกเท่านั้นที่โทรหาเรานะครับ เราจะแถมฟรีไปเลยนะครับ
ค่ะ
อีก 1 กล่องใหญ่มูลค่า 1,290 บาท กล่องเล็ก 695 บาท และถุงสูญญากาศอีก 1 เซตจำนวน 2 ใบนะครับ มูลค่า 690 บาท นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมครับ เราจะจ่ายในราคาปกตินะ ถ้าเกิดไม่มีโปรโมชั่นนะ
ค่ะ
6,645 บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้นครับ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะราคาเดิมแต่เพิ่มของให้จัดทุกสิ่งอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยในเซตเดียวกับ
ครับ
Magic Storage Box นะคะรีบโทรเดี๋ยวนี้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอ 8 ชิ้นยั่วๆ990 บาทเท่านั้นค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าจุเยอะจุใจ
ใช
จุได้ทุกอย่างจริงๆนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้นะฮะเรามากับ
่ จุเก่ง
Magic Storage Box นะฮะกล่องเก็บของอเนกประสงค์
ค่ะ ว้าว
คุณผู้ชมโชคดีมากนะฮะเพราะว่าผมเดินเข้ามาผมเห็นฉากของเราแล้วเนี่ยมันต้องมีหลายๆใบเนาะ
โน่ใช
แล้วก็เลยไปเจร่จาต้าอ่วยนะฮะสรุปว่า
เดี๋ยว
<laughs> เราได้มากล่องใหญ่3 กล่องเล็ก3แล้วก็ถุงสูญญากาศซึ่งผมชอบมากอีก2ถุง
เออ โอ้โห
คุณผู้ชมครับราคาปกติเนี่ย
เอาสิ
6,645 บาทวันนี้พิเศษ990 บาทคุณฝน
คุ้มมากและรวมทั้งเซตเนี่ย8ชิ้นเลยนะคุณผู้ชมขาปกติทั่วๆไปนะคะถ้าของไม่พอคุณก็โยนโยนโยนทิ้งไว้ท้ายรถบ้างหน้าบ่งหน้าบ้านตู้ไม่พอชั้นไม่พอแขวนอะไรไม่พอบางทีก็กองไว้คุณผู้ชมขาแล้วเป็นไงบางทีรีดเอาด้วยนะแล้วกองไว้มันก็ยับสิคุณต้องมารีดใหม่หรือคุณผู้ชมขาผู้หญิงที่ช็อปเก่งคุณผู้ชมช็อปเยอะมากของล้นบ้านไม่มีที่เก็บบางทีมันสุมกันมันทำให้บ้านไม่น่าอยู่จะใช้อะไรแต่ละทีมันโอ้โหมันลำบากเหลือเกินนะ
จ้ะ จ้ะ ครับ ใช่นะฮะบ้า นมันจะรกมันจะเหมือนสกปรกแล้วสิ่งที่มันจะตามมาคืออะไรรู้ไหมแมลงสาบหรือว่าปีเตอร์ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยแหละมันจะมานะครับแล้วมันมาทำอะไรมันจะมาทำให้สิ่งของที่คุณรักเนี่ยนะฮะมันชำรุดเสียหายไปคุณฝนคุณเคยไหมเก็บเสื้อผ้าซื้อมาแพงมากแต่เก็บไม่ดีไม่มีที่จัดเก็บดีๆแบบนี้ไม่ปิดมิดชิดแบบนี้แมลงสาบมันมากัดเสื้อของคุณเป็นรูใช่ไหม
โอ้ ค่ะ อ๋อ โอ้โหพังเลยจากเสื้อผ้าตัวเป็นพันนะคะเหลือตัวละ10 บาทคุณขาวัน่นี้นะคะคุณผู้ชมขาทางเดียวเลยทางรอดเดียวไม่ต้องซื้อตู้
ใช ครับ
เพิ่มเพราะว่าบางทีเนี่ยคือเขาเรียกอะไรพื้นที่มันเต็มแล้วอะเพราะฉะนั้นวันนี้กล่องเท่านั้นแต่กล่องอะไรที่จะแข็งแรงทนทานและจุได้เยอะต้องยกให้ Magic Storage Box ของเรา ดูนะคะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากอันนี้
นี่คือกล่องใหญ่นะที่คุณผู้ชมได้รับไปแล้วเซตวันนี้ได้3กล่องใหญ่และดู1กล่องใหญ่ความจุของเขาใส่เสื้อยืดเข้าไปคุณคะ
ผมชอบ ครับ
ได้ทั้งหมดนะจริงๆ100ตัวเราก็ Amazing แล้วนะแต่ดู180ตัวพี่วินโอ้โห
โอ้โห คุณเอ๋ย 180ตัวไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะเก็บได้มากขนาดนี้นะครับเท่านั้นยังไม่พอฮะผ้านวมคุณผู้ชมคุณลองนึกถึงผ้านวมที่มันหนาๆใหญ่ๆคุณผู้ชมครับคลี่ออกมาใน6ฟุตนะฮะแต่เราสามารถที่จะเก็บเข้าไปด้านในนะครับได้แบบโอ้โหมิดชิดเลยนะครับ
จ้ะ ถูกต้อง
คุณผู้ชมถ้าเกิดคุณมีที่เก็บแบบนี้บ้านของคุณจะสวยงามมากยิ่งขึ้น
ดูดีมากคุณผู้ชมค่ะแล้ววันนี้
ใช่เก็บได้หมดเลยนะ
จ่ายราคาเบาๆคุณผู้ชมอย่ารอช้านะวันนี้เฉพาะ30สายแรกเท่านั้นเดิมทีนะคะโปรแรกของเราเนี่ยได้แค่4กล่องนะ 2กล่องใหญ่แล้วก็2กล่องเล็กวางตรงไหนก็ได้ตามชั้นต่างๆตู้ต่างๆนี่เอาไปเก็บท้ายรถก็ได้เปิดปิดนะคะหาของง่ายสะดวกเพราะว่ามีช่องหน้าต่างเป็น
4กล่อง
PVC ใสด้วยแต่วันนี้โทยทัน30สายแรกเท่านั้นมากันไม่เยอะคุณผู้ชมค่ะคุณจะได้3กล่องใหญ่3กล่องเล็กและพิเศษแถมถุงสุญญากาศให้ไปอีก2 ถุง
โอ้โห คุณผู้ชมครับดังนั้นวันนี้ที่คุณเห็นทั้งหมดในจอทีวีนะฮะคุณจะได้ไปหมดเลยนะครับในราคาสุดพิเศษจาก 6,645 บาทคุณจ่ายเพียงแค่990 บาทเท่านั้นเองครับคุณฝนครับ
อย่ารอช้า10นาทีสุดท้ายทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยในพริบตานะคะรีบโทรหาเราเลยเพราะนี่คือสินค้าดีมีคุณภาพเช็คสินค้าก่อนจ่ายเงินจัดส่งตรงถึงหน้าบ้านกรุงเทพ3วันและต่างจังหวัด5วันโทรเดี๋ยวนี้สิคะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เหลือเวลาไม่ถึง10นาทีแล้วนะครับอยากให้คุณผู้ชมรีบโทรหาเราตอนนี้เพราะว่าบ้านของคุณจะเรียกว่าสะอาดเรียบร้อย
เรียบร้อยเป็นระเบียบสวยงาม
ไม่รกนะไม่สกปรก
และคุ้มค่าสุดเพราะอะไรเปรียบเทียบราคากล่องแบบนี้นะข้างนอกก็มีขายแต่แข็งแรงทนทานหรือเปล่าไม่รู้ทั่วๆไปคุณผู้ชมค่ะอันนี้ได้แค่2กล่องนะไม่ได้ใหญ่ด้วย1,000
ยังไง
กว่าบาทแล้วแบบนี้2กล่อง1,300เกือบ1,400หรือจะเป็นโปรแบบนี้คุณผู้ชมนี่จัดให้นะคะแต่ก็แค่3กล่องอะราคาก็1,000 กว่าคุณผู้ชมค่ะหรือว่าจะแบบนี้กล่องเดียวอุยตาย1,300 1,400 1,500และที่สำคัญเราเคยขายคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นโปรโมชั่นเดิมโปรเดิมของเราที่เคยขายนะก็จะได้เท่าไหร่4กล่องแล้วก็มีไม้ถูพื้นให้แต่หลายคนบอกว่าอยากได้กล่องเยอะๆซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็นับว่าขายดีวันนี้โปรดีกว่าเดิมอีก
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้โปรดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะฮะคือคุณจะได้4ใบนะครับใหญ่2เล็ก2วันนี้คือเจรจามาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราจะให้เพิ่มอีกทั้งหมด4ชิ้น
ค่ะ โอ้โห
ก็คือกล่องใหญ่อีก1กล่องเล็กอีก 1นะครับแล้วก็มีเซ็ตถุงสูญญากาศ
จ้าโอ้โห เลิศ
ซึ่งเราให้2ใบเลยเก็บของได้เหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมครับดังนั้นวันนี้เนี่ยคุณได้มากกว่าแน่นอนและต้องรีบโทรมาเพราะว่าไม่ถึง10นาทีแล้วนะฮะจากราคาปกติเนี่ย
ใหญ่ๆเลย ค่ะ
6,645 บาทวันนี้ให้คุณโทรเข้ามาและจ่ายเบาๆเพียงแค่990 บาทครับ
990 บาทฟังไม่ผิดจ่ายไม่ถึงพันแต่เก็บของราคาหลักพันหลักหมื่นได้เลยโทรเดี๋ยวนี้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอคอนาวเลยค่ะ โอ้ยคุณผู้ชมตอนนี้สายเข้าเยอะมากถูกใจแล้วคุณผู้ชมค่ะว่าโปรดีมากๆแต่เฉพาะ30สายแรกเท่านั้นโทรให้ทันนะนอกจาก4กล่องที่ได้แล้ว30สายแรกแล้วเพิ่มไปอีก
ครับ ครับ นี่
1กล่องใหญ่แล้วก็อีก1กล่องเล็กแบบนี้อีก2กล่องแต่ว่ายังไม่พอเพิ่มเติมให้การเก็บของมันจุใจกว่านั้นอีกใช่ไหมพี่วิน
ใช่แล้วฮะคุณผู้ชมครับเราจะแถมนี่นะฮะเป็นถุงสุญญากาศซึ่งแผ่นใหญ่มากคุณผู้ชมลองดูดิ
ค่ะ โอ้โห ใหญ่จริงอ่ะ
ใหญ่มากนะฮะเราไม่ได้ให้แค่ถุงเดียวนะฮะเราให้ถึง2ใบนะครับแล้วก็ในเซตเนี่ยก็จะมีตัวปั๊มด้วย
ค่ะโอ้
นะครับเวลาที่เราเก็บเสื้อผ้าเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเราสามารถที่จะเก็บนะครับพวกผ้าห่มนะฮะหรือเสื้อที่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้คุณก็เก็บเข้าไปแล้วก็ปั๊มนะฮะคือ
ครบเซต โอ้โห แล้วนี่ไงมันประหยัดพื้นที่
มันจะประหยัดพื้นที่เพราะว่ามันจะไม่หนานะครับเราจะดูดลมมันออกไปนะฮะวันนี้เรามีให้เรียบร้อยเลยนะครับดังนั้นตอนนี้ต้องรีบโทรหาเรานะครับตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเพราะ
มันไล่ลม ใช่ ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
ของตอนนี้เหลือน้อยเต็มทีแล้ว
แล้วมันใส่เข้าไปได้ใช่ไหมพี่วิน
ถูกต้องอ่ะ
สามารถที่จะเอาใส่
รบ กวนใส่ของนิดนึงได้ไหมฮะ
ได้เลยนี่นะคะ
ผมอยากจะเก็บของให้มันแบบระเบียบเรียบร้อยกันนิดนึง
เรียบร้อยแบบนี้คุณผู้ชมอย่ารอช้านะวันนี้ทั้งหมดทั้งเซตเนี่ย8ชิ้นด้วยกันแล้วจ่ายแค่990
ครับ
บาท
ครับ
และดูคุณผู้ชมพี่วินจะเอาเขาเรียกอะไรอะถุงอันเนี้ยใส่ไปในกล่องให้เราดูหรือเปล่า
คือไม่หรอกนี่ไงคุณก็สามารถเก็บของได้นะฮะเก็บของเข้าไปแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับนี่เก็บเข้าไป
อ๋อ เก็บไปได้หมดทุกสิ่งอย่าง
นะฮะเห็นป่ะอย่างที่บอกนะครับว่าคุณสามารถเก็บเสื้อผ้าก็ได้นะครับแล้วก็คุณผู้ชมนะฮะสามารถที่จะเก็บตุ๊กตากระโปรงกระเป๋านะฮะห่รือบางทีของใหญ่ๆ
ค่ะ นี ไง แบบนี้คุณผู้ชมเปิดไป
โอ้โห คุณผู้ชมนี่ คือเนี่ยผมอยากคุณจับนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับนี่
ปึ๊บ ค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปเห็นไหมว้าวเฮ้ยคุณผู้ชมเห็นไหมมันใส่ได้แล้วก็
ใส่เข้าไปปั๊บ ปิดปั๊บเนี่ย
ปิดอย่างดีว้า
เขามีตัวตีนตุ๊กแกนะครับเก็บให้เรียบร้อยเลย
ว ถ้ากล่องอะไรที่ใหญ่แล้วใส่ผ้านวมได้ขนาดนี้ต้องยกให้ Magic Storage Box รีบโทรเดี๋ยวนี้เล
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้กล้องตามมานิดนึงนะครับนี่คือเรียกว่าเป็นเซตใหญ่เลยนะฮะ
ย ค่ะ ค่ะ นี่ อลังการมากคุณผู้ชม
ผมอยากให้บ้านของคุณเนี่ยเก็บเรียบร้อยแบบนี้และการรับน้ำหนักของเขาเนี่ย20 กิโลกรัมด้วยกันนะครับ
เก็บได้เยอะ ค่ะ ต่อหนึ่งกล่องใหญ่คุณผู้ชม
สามารถที่จะเก็บได้หมดเลยนะฮะตุ๊กตาแผ่นหนังนะฮะหรือจะเป็นพวกหนังสือกระโปรงกระเป๋าต่างๆหรือแม้แต่เสื้อผ้าที่คุณซื้อมาเมื่อตอนต้นรายการ
สวยงามเป็นระเบียบ นี่ไง นี่ไงคุณผู้ชม
คุณฝน
เปิดกล่องนี่แล้วเปิดไปเลยคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องอะไรค้ำมันมีระบบแม่เหล็กนะคุณผู้ชม
ผมพับให้คุณเรียบร้อยแล้วนะฮะผมใส่เข้าไป
ค่ะ หูแล้วดู
เห็นปะแล้วยังเหลือที่อีกเพียบอ่ะ
พื้นที่เหลือเพียบเลยเพราะทำการทดสอบแล้วว่า1กล่องใหญ่เนี่ยจุเสื้อยืดได้ถึง 180 ตัว โอ้โห
อ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้รีบโทรหาเรานะครับเพราะว่าเวลาเหลือไม่ถึง5นาทีแล้วนะครับใครอยากจะได้ไปวันนี้ผมบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่านี่คือ
อู้ตายรีบโทร
Magic Storage Box นะฮะ Magic ยังไงคุณดูภาพ คือไม่น่าเชื่อนะฮะว่าคุณสามารถที่จะเก็บผ้าได้ถึง180ตัว180ตัวนี่เยอะมากนะฮะแต่คุณสามารถเก็บเข้าไปได้ง่ายๆเลยเห็นไหมฮะ179 180
โอ้โหเยอะมากยิ่งใหญ่อลังการคุณผู้ชม
และอย่าลืมนะฮะเขาจะมีช่องให้คุณได้เห็นเลยว่าคุณอยากจะหยิบตัวไหนหรือแม้กระทั่งพวกผ้านวมที่คิดว่ามันใหญ่มากนะฮะที่มันฟูมันหนามากเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับคุณจะเห็นเลยว่าเขาสามารถยัดเข้าไปได้นะครับแล้วก็คลี่ออกมาจะเห็นเลยว่าเป็นผ้านวมขนาด6ฟุตไม่เล็กนะคุณ
ค่ะ จ้ะ ถูกต้องคือใหญ่มากคุณผู้ชมค่ะแล้ววันนี้โปรจัดหนักจัดเต็มซื้อข้างนอกคุณผู้ชมดูราคาก่อนนะอันนี้กล่องเล็กไม่เท่ากับของเรา2กล่องก็พันกว่าบาทนะคะอันนี้ก็1,300และคุณผู้ชมค่ะซื้อข้างนอกนี่คือบอกเลยว่าราคาไม่คุ้มเท่าเรานะไม่มีของแถมด้วยหรือจะเป็นเซตแบบนี้ก็แค่3กล่องกล่องไม่ได้ใหญ่เท่าเราด้วยดูราคา
ใหญ่นะคุณ จ้ะ
1,200 1,300แล้วนี่กล่องเดียวคุณผู้ชมค่ะปาไป 1,300 เกือบ 1,400 หรือโปรโมชั่นเดิมที่เราเคยขายคุณผู้ชมค่ะเราเคยจัดโปรนะตอนนั้นนะคะรวมแล้ว4กล่องนะคะแล้วก็แถมไม้ถูพื้นตอนนั้นขายดีมากคุณผู้ชมแต่โปรวันนี้หลายคนบอกว่าอยากได้กล่องเพิ่มได้หรือเปล่า
ไหนมาดูดิไหนมาดูดิ ได้อยู่แล้วฮะคุณผู้ชมครับเพราะอะไรเพราะว่า30สายแรกเท่านั้นนะครับวันนี้เราแถมฟรีไปเลยกับกล่องใหญ่นะครับ1กล่องมูลค่า 1,290 บาทกล่องเล็กอีก1กล่องนะครับมูลค่า695บาทแล้วก็ถุงสูญญากาศ1เซตได้2ใบเลยนะฮะ
โอ้โห จ้า
มูลค่า 690บาทนั่นหมายความว่าราคาทั้งหมดที่คุณจะได้ไปเนี่ยนะฮะ 6,645 บาทแต่วันนี้จ่ายเพียงแค่990บาทครับ
คุ้มมาก 990 แต่ได้กล่องไปถึง 6 ใบและมีถุงสุญญากาศขนาดใหญ่อีก
ครับ
2 ใบรวมเป็น8ชิ้นรีบโทรเดี๋ยวนี้แล้วทุกอย่างจะเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดในพริบตาเลยค่ะ
ใช่
โอ้โห
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดบ้านของคุณไม่ได้ใหญ่มากหรือบางคนอาจจะอยู่คอนโดอยู่ห้องเนี่ยนะครับคือพื้นที่มันเล็กคุณต้องหาที่เก็บเยอะๆแบบนี้หรือบางคน่ย้ายที่กันบ่อยซื้อตู้ใหญ่ๆหนักๆคงไม่เหมาะแน่นอนนะฮะอันนี้สามารถพับกลางได้นะครับวันนี้ของเราตอนแรกเนี่ยจะให้ไปทั้งหมด4กล่องนะฮะแต่วันนี้สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะเราจะให้ทั้งหมด6กล่องแล้วก็ถุงสูญญากาศอีก2ชิ้น
ค่ะ ใช ไม่ไหวเนาะ โอ้โห ถูกต้องคุ้มมากคุณผู้ชมค่ะเพราะอะไรเราเคยที่จะให้คุณผู้ชมนะคะไปสำรวจดูนะวันนี้เราบอกเลยว่าราคาข้างนอกคุณผู้ชมดูนะคะ2กล่องนี้ก็พันกว่าแล้วหรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็
จ้ะ
1,300คุณผู้ชมและกล่องเล็กกว่าเราอีกไม่มีของแถมหรือจะจัดมาเป็นเซตแบบนี้3กล่องแต่ก็ดูราคาคุณผู้ชมขาพันกว่าหมดเลยอ่ะไม่มีของแถมด้วยนี่กล่องเดียวด้วยและเล็กกว่าเราด้วยนะบอกเลยอันนี้ก็
ครับ
1,300 1,400 และเราเคยขายโปรโมชั่นเดิมคุณผู้ชมขาดูกันนิดนึงโปรเดิมของเรามี4กล่องนะคุณผู้ชมคะแล้วก็เคยแถมเป็นไม้ถูพื้นแบบนี้แล้วก็ราคา990แต่หลายคนบอกว่าอยากได้กล่องเพิ่มขอกล่องแทนได้หรือเปล่า
ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้จัดให้เลยนะครับกล่องเล็ก3กล่องใหญ่3แล้วก็เซ็ตถุงสูญญากาศอีก2ใบคุณผู้ชมครับวันนี้คุณจะได้ไปทั้งหมด8ชิ้นด้วยกันจากราคาปกตินะ
ค่ะ
6,645 บาทแต่วันนี้จ่ายเพียงแค่990 บาทครับคุณฝน
990 990โทรทันนะคะ30สายแรกเท่านั้นที่จะได้จัดเต็มขนาดนี้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอค่ะ คุณผู้ชมนี่ได้เยอะขนาดนี้ยกไม่ไหวค่ะคุณมันเต็มไปหมดเลยอะโอ้โห
ครับ คุณผู้ชมครับรีบโทรหาเรานะครับไม่ต้องยกเราส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับทั้งหมดนี้นะฮะกล่องใหญ่3กล่องเล็ก3แล้วก็ถุงสูญญากาศอีก2ใบในราคาปกติ
ค่ะ โอ้โห เยอะมาก
6,000 กว่าบาทแต่วันนี้จ่ายเพียงแค่990 บาทเท่านั้น
โทรทันเดี๋ยวนี้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอ30สายแรกเท่านั้นที่จะได้ทั้งหมด8ชิ้นวันนี้เราทั้งหมดหมดเวลาแล้วแต่ยังไม่หมดเวลาสำหรับการจัดระเบียบที่บ้านของคุณด้วย Magic Storage Box โทรเดี๋ยวนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับขออนุญาตได้ไหมฮะผมขอขนเลยได้ไหมฮะ
ขนอะไรดีคะว้าย
อุ๊ย อันนี้ก็อยากได้ ว้าว ตัวนี้ก็สวย ช็อปเก่ง ยังไม่หยุดช็อปจ้า ของเยอะล้นบ้านไม่มีที่เก็บ จะเอาไปเก็บที่ไหนดีเนี่ย ถ้าจะเยอะขนาดนี้ต้องมีตัวช่วย Magic Storage Box กล่องเก็บของอเนกประสงค์ ตั้งซ้อนกล่องขึ้นได้ ยืดหยุ่นดีไม่ยับง่าย หน้าต่าง PVC ใส หูจับให้เคลื่อนย้ายสะดวก แม่เหล็กช่วยกันยึดติดได้ดีขึ้น เก็บเสื้อยืดได้มากกว่า100 ตัว เก็บได้เยอะจุใจไม่ว่าจะห้องไหนๆก็หายห่วง พบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษในรายการตอนนี้เท่านั้น